สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะ ก็เป็นวันที่ทุกคนตั้งตารอคอยค่ะนะคะ สาวดำก็รอคอยเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> ค่ะ สาวดำก็ ถวายข้าวพ่อปู่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ท่านก็ถึงได้ให้ตัวเลขมานะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เราก็ รอคอยกันทุกคนเนาะสำหรับตัวเลขนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาแคปไว้เลยค่ะ แคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยนะคะท่านผู้ชม เลขตาเกี้ยงนะคะทวนอีกทีนะคะกลัวท่านจะลืม นะคะ นั่นแหละค่ะนะคะเลขตาเกี้ยงกับเลขอาจารย์ เลขลับนะคะก็ให้มาตั้งหลายวันแล้วนะคะถ้าใครดูคลิปสาวดำนะคะนี่เลขของพ่อปู่สำที่ อุบลจ้า นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะคะที่จะลงตัวเลข ของวันนี้นะคะ แล้วเราก็รอลุ้นกันของตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะก็มีเฮกันแน่นอนนะคะเลขพ่อปู่สำให้มานะคะ412737นะคะ นี้เลขของแม่ย่าตะเคียนที่อยู่ที่บ้านนะคะท่านชื่นชอบก็จัดเลยค่ะ นี่เลขพ่อปู่388สูตรคำนวณของท่านงวดนี้งวดที่3ค่ะ งวดแรกแตกนะคะเข้า3ตัว2ตัวบนล่างงวดที่2ไม่เข้านะคะนี่คืองวดที่3ค่ะ1 มีนาเนี่ยนะคะแล้ว FC ก็บอกว่า ลายตาว่าอย่างนั้นให้ ขอเขียนแต่ตัวเลขได้ไหมคะ นะคะเจ้าค่ะพ่อปู่ว่างั้นสาวดำก็เรียนท่านเขียนให้แล้วนี่นะ แคปเลยจ้ะแคปเลยจ้ะ แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะไม่มัวรีรอ แล้วก็เลขสนธรรมทั้งหมดทั้งมวลมีอย่างนี้เท่านี้นะคะ เลขน้องเพ้นจ้า เลขน้องเพ้นนะคะงวดประจำวันที่1 มีนาคม 2565นะคะ เสียงดวงเสียงบุญเสียงวาสนากันนะคะวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ นะคะแคปเอาไว้เลยค่ะแคปเลยนะคะแคปเลยแล้วก็จะได้ไปเลือกเอา ค่ะ เลข เทพบางบทนะคะ ค่ะ นี่ท่านให้มาตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับ วันที่เรารอคอย ก็คือวันนี้นะคะวันที่1 มีนาคมวันที่เลขออก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลขแม่สมุทรปราการ ค่ะ นะคะแคปไปเลยค่ะแคปไปเลยนะคะ นะคะแล้วท่านก็ให้มาอีกเมื่อกี้นี่นะคะ นี่นะคะให้อีกครั้งหนึ่งนี่คือของแม่สมุทรปราการค่ะ นี่เลขพ่อปู่ศรีสุโธและเลขปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ นะคะคลิปนี้สาวดำจะลงให้เป็นคลิป สุดท้ายของตัวเลขงวดนี้ที่จะออกวันนี้นะคะแคปไว้ค่ะแคปไว้เลย แคปไว้ท่านจะได้ดูทีละใบแคปทุกใบไหนแล้วก็ดูทีละใบเลือกเอาว่าเราชอบใบไหนนะคะ ถ้าเราจะมีโชค เราก็จะชอบเอาตัวที่ออกนั่นแหละค่ะ นี่เลขแม่ย่าไพลีค่ะ เลขแม่ย่าไพลีนะคะ ท่านบอกว่า สมนาคุณศาล ที่ พวกเราทุกคนได้ร่วมใจกัน ตั้งศาลให้ท่านนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเลข แม่ย่าบางบทเขียนให้นะคะก็คือ5668 2ตัว68ไอ้เลข067นี่คือสาวดำฝันว่าได้ขับรถตัวเองที่เอาไปซ่อมไว้แสนกว่าบาท ในศูนย์นะคะ ก็ไม่มี เงินไปเอานะคะนอกจากเลขถูกเลขเข้านะคะ เมื่อวานนี้ก็ออกฮานอยไปโอ้ย3ตัวเลยนะคะ แม่ย่าบางบทเขียนให้ค่ะนะคะแล้วก็เลข067 67นั่นเป็นเลขทะเบียนรถสาวดำค่ะ อันนี้ก็คือเลข พ่อปู่ท่านไม่ได้เขียนนะคะท่านเขียนพับไว้ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ปู่388นั่งเอา ปู่388นั่งเอาเมื่อคืนนี้จ้านะคะ ปู่388นั่งเมื่อคืนนี้ท่าน บอกว่าท่านมา ตี 4นะคะที่ท่านมา ท่านบอก ตอนที่สาวดำไปถวาย ข้าวท่านนะคะไปถวายอาหารเช้าท่านนะคะเนี่ยค่ะท่านเขียนพับไว้ตั้งแต่ท่านมานู่นแหละท่านบอกพอ ถวาย ข้าวแล้วท่านก็ยื่นให้นี่นะคะที่เรารอคอยเลขที่พ่อปู่ไปนั่งเอากับแม่ย่าบางบทเมื่อคืนนี้ค่ะ ท่านไปตั้งแต่ เที่ยงคืนนะคะท่านบอกว่ามาตอนตี 4นะคะแล้วท่านก็มาเขียนไว้เลยแล้วท่านก็พับไว้นะคะยังมีรอยพับอยู่เลยนะคะ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเลขที่สวนธรรมมีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้ แคปหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะหลายๆท่านก็ยังแคปไม่ทันนะอ้าวแคป 1 2 3แคปเลยจ้า ที่พ่อปู่นั่งเอาเมื่อคืนนี้นั่นแหละค่ะที่เลขฟันธงนะคะคือ318ล่าง68น่ะนะคะ อันนี้มาเลข ที่แม่ย่าบางบทมาเขียนให้เทพก็มีหลายองค์นะคะเทพก็มีหลาย องค์นะคะแคปหรือยังคะแคปเลยจ้า เลขแม่ย่าไพลี แคปนะคะอ้าวเลขพ่อปู่ศรีสุโธ ท่านให้เป็นงวดแรกนะคะ เอาละงวดในคราวนี้จะต้องมี เฮแน่ละทีนี้เลขแม่สมุทรปราการ ของแม่สมุทรปราการมีสองใบนะคะ แคปเลย แคปหมดหรือยังคะอ้าว ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะเลขผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ อ้าว ดูเลยนะคะอันนี้ก็คือเลขพ่อปู่388สูตรของท่านนะคะ อ้าว นี่ย่าตะเคียนที่อยู่บ้านนะคะ อันนี้ก็คือ ปู่สำที่อยู่อุบลจ้า นี่ก็คือตาเกี้ยงแล้วก็อาจารย์เลขลับนะคะอ้าวหมดแล้วแถมแถมแถม ขอทุกท่านโชคดีในงวดนี้วันนี้ขอให้มีเฮกันนะคะจะได้มีกำลังใจสร้าง บุญสร้างกุศลผลบุญ ต่อไปนะคะ เรา อยู่เพื่อรอวันถูกหวยอ้าวนี่คือเลขที่ปู่ไปนั่งเอาปู่388ไปนั่งเอาเมื่อคืนนี้เอาไว้ข้างบนเลย นะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะขอทุกท่านมีโชคมีลาภกับเลขสวนธรรมนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เอาใจช่วยสาวดำ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจสาวดำแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยสาวดำนะคะ ก็ล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไข้ บางทีสาวดำก็ท้อท้อท่านผู้ชม นะคะตัวคนเดียวลูกผู้หญิงตัวคนเดียว ทำทุกอย่างตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะคะ ที่จะถ้าก็คิดอยากจะหา เขาเรียกว่าหาคน มา ดูแลสวนธรรม นะคะที่เป็นผู้ชาย ที่คนผู้ชายที่มีอายุแล้วน่ะนะคะ ที่ว่าประมาณสัก50 กว่าปีที่ จะได้ ยกกระท่อมให้ท่านได้อยู่ในสวนธรรม อยู่กับพ่อปู่388นะคะเพื่อที่จะได้ ดูแลท่านนะคะ จะได้ดูแลท่านเมื่อก่อนก็น้องชายค่ะน้องชายนะคะทั้งสองคน ตอนนี้น้องชายสาวดำป่วยทั้งสองคนเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ไม่มีใครดูแลนะคะก็อันไหนพอช่วยได้สาวดำก็ช่วยได้เพราะสาวดำเป็นผู้หญิงเนาะแต่ว่าจะใช้ไปไหนมาไหนก็คือสาวดำนั่นแหละค่ะ นะคะทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะขอทุกท่านโชคดีกันในงวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกคนค่ะจากเลขในสวนธรรมนะคะสาธุสาธุสาธุจ้า